หัวล้านน่ะนะหัวล้านคนน่ะนะหัวล้านประกอบนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือนี้เด้อครับผมเฮากสิบามาเว้ากันเรื่องผีกันเด้อครับผม EP ที่เท่าไหร่แล้วผมก็บ่ได้นับเด้อครับ โอเคครับมื้อนี้เฮามีแขกรับเชิญสองท่านครับผม ที่สิมาเว้าประสบการณ์และเรื่องราวอันสยดสยองและน่ากลัวมันสิร้อนขนาดใดไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ประสบการณ์ที่เราไอ้พบด้วยตัวเอง
ผู้ใดเว้าก่อนยายแหวหรือยายเขียว
แววก่อนเลย
อ่ายายแววก่อน
ยายแม่บอกบอกก่อนนะเส
อ่าเป็นคุณยาย
อืม
Oxza ทั้งสองคนเลย
ครับ
แต่ผู้นี้สิเฒ่าก็น้อยนึงเด้อ
ไอ้ เว้าเรื่องราวที่แต่ไปเป็นไอ้เรื่องราวที่กระโดนแล้วสมัย
จนจำบ่ได้
จำได้ตลอด
โอ้จำได้อยู่
แม่นจำได้ตลอดติดตาความ
อ่า
เหตุการณ์ของเราที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเนี่ยมัน มันบ่ลืมบ่ได้มื้อหนึ่งไปพากันไปไอ้นอนนาบ่สมัยนั้นตีข้าวอยู่นาน่าช่วงเกี่ยวข้าวนั่นล่ะพากันไปนอนนาพ่อแม่ไปนอนนา
อืม
อืมบัดนี้มื้อหนึ่งนอนตีข้าวอยู่มื้อหนึ่งไอ้มีครอบครัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนาทุ่งเดียวกัน
ตีเขาอะคือไอ้นวดข้าวเออ
แม่นตีข้าวคือนวดข้าวบ้านนอกเขา
อืม
เฮ็ดเป็นล้อมไปแล้วก็ตี
อืมอืม
อันนี้มีครอบครัวหนึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นล่ะยามแลงหกโมงเนี่ย กินข้าวแลงแล้วก็เถียงกันด่ากันนะนาตรงข้ามกันน่ะใกล้ๆกันน่ะ
อืมอืม
เหตุการณ์มันน่ะมันเกิดขึ้นผัวกับเมียก็ด่ากันจ่มกันลูกก็ไห้แต่ว่าลูกไปนอนนานำเด้บ่แม่นว่าเอาลูกไว้บ้านเอาลูกนอนนานำก็มีก็มีไอ้เขาเฮ็ดกระท่อมเขาเฮ็ดไอ้ไอ้เขาเอิ้น
อืม เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ
เขาเอิ้น
อ่ากระท่อมฟางบ่
แม่นเอาเอา
ซุ้มซุ้ม
ซุ่มเอาซุ่มเอาซุ่ม
เอิ้นซุ่ม
เออ
เอาซุ่มเฮ็ดเฮ็ดซุ่ม
ซุ่มฟัง
อืมเอาเอาฟางเอานั่นมา
ซุ้มฟาง
มามุงข้างเทิงไว้พอเราได้นอนจั่งซี้นะยามยามเกี่ยวข้าว
อืม อ๋อ บ่ ไม่ให้หมอกลงบ่ให้หมอกลง
แม่น
แต่ก่อนบ่มีเต็นท์เลยครับ
ครับแต่ก่อนบ่มีเต็นท์ยามคืนก็อากาศเย็นสบาย
เลี้ยงเฮ็ด เอาเฟียงเฮ็ดเอา
เออ
แม่นลมพัดวอยๆครอบครอบครัวนั้นน่ะอยู่ก็บ่ไกลกันปานใดเดะ
อ่า อ่า
ทะเลาะกันลูกก็ไห้บัดนี้บัดนี้ด่ากันตีกันผัวกับเมียน่ะ
อืมอืม
เอาควายนอนนาพร้อมเดะสมัยก่อนบ้านเออเอาของมาบ้านเอาของที่นี่อะนอนนาพร้อมบังเอิญควายนอนอยู่ซื่อท้องไข่ขึ้นไข่ขึ้นตอนแรกมันนอนอยู่มีควายอยู่สามตัว
อ่ามีควายพร้อม บ่แม่นมันหายใจบ่
ไม่
อ๋อ
ทีนี้พอมันนอนไอ้นอนไปนอนมา นอนไปนอนมาท้องไข่ขึ้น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  หายใจบ่ได้แล้วควายดิ้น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 ทุรนทุรายเลย
อืม
แล้วบรรยากาศมื้อนั้นมันเป็นจั่งใดครับ
เขาเป็นหยังเขาก็บ่รู้
บรรยากาศมื้อนั้น
ฮะ มันนี่ครึ้มฟ้าครึ้มหมอกปั่นป่วนไปเบิด มันควายก็ดิ้นบักแฮงเลยดิ้นทุรนทุรายมันสิใจขาดนะ
อืมอืม
นะทีนี้ ทีนี้ไอ้ไอ้บอกไก่ไอ้เจ้าหน้าข้างกันน่ะบอกนั่นผัวผัวกับเมียน่ะที่ทะเลาะกันน่ะก็แล่นมาหาแม่อยู่นาทงพี่
อืม
มันไต่กัน ไปเบิ่งควายแหน่แม่ไงไปเบิ่งควายแหน่ควายผมสิตายแล้วควายผมสิตายแล้ว เอ้าอยู่ซื่อๆมันสิตายได้จังไดมันดิ้น
อ๋อคุยคุยคุยคนอื่นคุยคนที่ทะเลาะกัน
แม่น แม่นคนที่ทะเลาะกันมันนายติดกัน
อืม
ดิ้นผ่านบ้านบ้านอยู่นั่นแหละมันใจขาดทีนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งเพิ่นพอไอ้นายมาไอ้นายมาเอิ้นปั๊บแล่นเลยแล่นไปไปเบิ่งมันก็ดิ้นจังซี้
อืม อืม
นั่นแหละเอ้ามันบ่ทาบ่เป็นท่าแล้วบัดเนี่ยอยู่ซื่อควายคือท้องไข่ดิ้นทุรนทุรายจังซั่นตัวแม่มันใหญ่ตัวใหญ่มันเด้ดิ้นน่ะแต่ตัวลูกสองสามตัวน่ะนอนอยู่ซื่อบ่ดิ้น
อืม
บาดนี้ก็เลยถามว่าพวกเจ้าเฮ็ดหยังกันว่าหยังกันด่ากันเหรอแม่ใหญ่ว่าซั่น
อืม
สิตีกันฆ่ากันลูกก็ให้ว่าซั่นเอ้าพวกเจ้ารู้บ่ว่านาตรงนี้อะเพิ่นน่ะมันนั่นมันเจ้าที่เพิ่นน่ะมันแข็ง
อืม
พวกเจ้ามาด่ากันให้กันจั่งซี้บ่ได้ ทีหลังจะเฮ็ดบ่ได้เอ้าก็บ่รู้แหล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่รู้ลูกหลานบ่รู้ไปหาดอกไม้ธูปเทียนมา
อืม
ก็ไปหาเอาดอกไม้แต่ว่าดอกอิหยังก็บ่รู้เนาะมันก็เป็นมาสามดอกมาสามกิ่ง
อืม
มามาขอขมานั่งเลยพากันนั่ง
อืม
ขอขมาพากันยกมือไหว้ยกขึ้นยกมือขึ้นขอขมาเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่รักษาอยู่นี่จะเฮ็ดให้ลูกหลานเห็นท้อจะเฮ็ดลูกหลานถ้าลูกหลานย้านแล้ว ลูกหลานขออ่อนขอยอมบ่เฮ็ดแบบนี้ท้อประมาณสามทุ่มเวลานั้นยามคืนมันมืดเบิดเลยสามทุ่ม
อืมมันอยู่ทุ่งนา
แม่นอยู่ทุ่งนาขออ่อนท้อจะขาจะตีลูกหลานท้อลูกหลานย้านแล้วลูกหลานยอมแล้ว จะเฮ็ดแบบนี้ท้อ
อืม
มันบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าว่ามันผิดพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดลูกหลานบ่ฮู้มีแต่เถียงกันตีกันฆ่ากันแบบนี้ในอยู่อยู่บริเวณนั่นน่ะ อยู่บริเวณเรานอนหม้องหม้องเราเฮ็ดก็เฮ็ดซุ้มนอนนั่นน่ะ
อืม อืม
อยู่นาเราอะ ควายตัวนั้นน่ะควายตัวที่มันท้องไข่น่ะตัวแม่ใหญ่น่ะ
เฮ้ย
มันอ่อน
หรือว่า
อ่อนลงอ่อนลง
มันอาจจะเป็นหัวทองก็ได้แม่นบ่
หวย
แม่นควาย
อ๋อหวยทองแม่นบ่
มันของเนี่ยมันนอนอยู่ซื่อมันท้องไข่ขึ้นไข่ขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยมันก็นึกว่าหัวทอง
เดี๋ยวกับปาฏิหาริย์
วันนี้เขาก็ขอแล้วดิ
เออ
ขออ่อนขอยอมแล้วก็วันนั้นมันทะเลาะกันอีหลีกลับมามันตีกันฆ่ากันน่ะแหมข้างกลางนาเราน่ะแหม
อืม อืม ก็เลยไป
แม่น
อ่าเจ้าที่เลยแสดงฤทธิ์ไปถึงหวย
เจ้าที่เลยสั่งเจ้าที่เลย
เออ
เฮ็ดสองผัวเอ้ยผัวเมียคู่นี้ก่อนนะเพิ่นอาจจะบิดท้องมันหรือว่าเฮ็ดหยังท้องมันก็ไข่ขึ้นไข่ขึ้น
อืม
อันนี้เห็นกับตาเลยท้องมันไข่พอได้เราขอขมาขอหยังเพิ่นแล้วมันคอยอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงลุกขึ้นได้
อืม
ลุกขึ้นได้แบบเยี่ยม มันก็ย่างแล้วมันก็เอ่อ
เยี่ยม
หา
เลอเลอคือเอี่ยมเนาะ
เยี่ยม
เออมันก็ยำยำ
คันอีสานก็เอี่ยมนะ
เยี่ยมมันก็ได้
มันก็ยำแขวมันก็ยำ
อื
มันก็นั่น
มโอเคอันนี้ก็คือเจ้าที่แรง
เจ้าที่เพิ่น
แล้ว
แล้วอย่าไปทะเลาะหรืออย่าไปทักไปท้วงมันบ่
แม่นครับ
อืม
อย่าไปจม
แล้ว
อย่าไป
ให้กัน อย่า
แล้ว
ลบหลู่เพิ่น
ไปด่ากันอย่าไปลบหลู่กัน
มื้อนี้นะครับ มันตรงกับที่แม่แว่เว้าคือฟ้ามันครึ้มมันมัว แล้วมื้อนี้ฝนตกเป็นวันโกนพร้อมครับ
อืม
มื้อนี้แบบยังได้บรรยากาศเลยครับผม
อืม
เอาครับ
อันนี้แม่เห็นกับหูกับตานี่เลยอยู่น้ำมันก็เป็นมืดๆครับมันเป็นเรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับผมบ่ได้เว้าครับ
บ่ได้
แต่ว่าเราเราเราเฮามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆเด้อครับ
บ่ได้แต่ง
ผมบ่ได้มีการลบหลู่อิหยังทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ครับ
เอาโอเคครับ เราไปฟังเรื่องต่อไปของยายเขียวกันเลยครับผม
ว่า เพราะว่า